สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆจากที่เรารอคอยมาหลาย EP นี้ก็ถึงเวลาที่เราจะประกอบโครงเข็นกันแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลักๆก็จะมาแบบเต็มระบบแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะประกอบอะไรบ้างก็คือเป็นชุดสีที่ทุกอย่างคือเรารีวิวไปแล้วนะครับแต่วันนี้ที่เราจะทำเลยนะครับเพื่อนๆก็คือนี่เป็นขอบล้อนะครับซูเปอร์เด็กพร้อมยางลาย IRC Maxing นะครับ200โครงทำสีใหม่แล้วก็ผมจัดขอบใหม่มาด้วยเป็นซูเปอร์เด็กสีน้ำเงินนะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วก็ชิ้นดำนะครับจะเป็นเบิกใหม่รวมทั้งตะกร้าด้วยตะกร้าก็มีบูทอีกต่างหาก แล้วนี่ก็จะเป็นอะไรพวกของจุกจิกอะไรมีเนียมนะครับไว้เก็บสวยๆงามๆเดี๋ยวเราเก็บชิ้นหนึ่งเราก็จะแบบว่าเก็บเป็นส่วนหนึ่งเราก็จะถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นชุดอะไรทำสีนะครับ และก็โช้คของแพงๆเลยก็จะเป็นโช้ค SPN ปรับ rebound นะครับแล้วก็จะเป็นจานหมุดเทาจาน GP หมุดเทานะครับเพื่อนๆมีอะไรอีกอ่ะก็จะเป็นชุดสีนะครับชุดสี limited นี่ชุดสี limited นะครับเพื่อนๆแล้วก็หน้าไม้นะครับใครอยากได้หล่อๆแบบผมก็ไปดูคลิปกันได้นะเพราะผมเนี่ยสอนวิธีทำแล้วนะครับนี่เป็นวิธีหล่อๆเลยครับเพื่อนๆใช้งบไม่เยอะ 200-300 มั้งนะถ้าเพื่อนๆดูแล้วนี่ก็คือเก็บสวิตช์อะไรใหม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆกดหยุด แล้วก็อันนี้ครับเพื่อนๆเป็นสีแข็งนะครับอันนี้เนี่ยผมเคลือบใหม่เพราะว่ากลัวมันจะเป็นรอยถลอกนะผมก็เลยเคลือบอันนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อให้มันแบบสมจริงแล้วก็โช้คนะครับกับกระบอกโช้คเบิกใหม่เป็นกระบอกโช้คเบิกใหม่กับตัดแกน2นิ้วนี่ก็รอๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่านะเพราะว่าผมว่าเต็มระบบแน่นอนครับไป โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือลูกปืนแฝงคอนะครับเราก็เบิกใหม่เลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยจบมาเหมือนจะใหม่ทุกอย่างนะครับถ้าใครซื้อเนี่ย 40,000 42,000 ผมก็คงจะขายตั้งแต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่แบบหัวฉีดนะแต่เราขายราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเพื่อนๆแต่บอกเลยครับว่าทุกจุดเนี่ยเราเก็บรายละเอียดให้สุดๆครับคันนี้นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกล้องเป็น timelapse กันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะรอเราเลยกัน ดูอะไรแล้วตาลายครับเล่นเกมมาเยอะบวกก็เยอะ SJK 911เลยครับเพื่อนๆเขาจัดให้เราแบบหนักๆเลยครับ เล่นเยอะได้เยอะเล่นน้อยได้น้อยฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกับ SJK 911เพราะที่สำคัญเนี่ยเขามีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร และที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะเพราะเขาจะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่ม 20% ทุกคนเกมเนี่ยมีให้เลือกเยอะและที่สำคัญเลยนะผมการันตีเลยครับเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยมั่นคงมากๆเป็นเว็บที่เปิดมายาวนานแล้วแล้วก็ไม่มีปิดเว็บหนีแน่นอนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรือว่ายังไงนะครับก็ผมฝากไว้ด้วยเลยเว็บที่ผมโปรดปรานมานานนะครับกับ SJK 911 อย่าลืมเติม S นะครับจิโก
Coming in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my On the darkest day, got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on.
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับก็คือประกอบโช้คหน้าประกอบชุดหน้านะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ชุดหลังกันต่อเพราะว่าเมื่อกี้ไปซื้อแหวนมานะครับแล้วก็ใส่จระบีเพื่อให้มันลื่นๆไม่หนืดนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อว่าจะออกมาเต็มระบบขนาดไหนนะครับวัยรุ่นดูแค่ชุดหน้าก็พอจะโอเคแล้วนะ ได้ไหมคีนไหม แต่สีเนี่ยเราไม่ได้เก็บแบบละเอียดนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมองไม่เห็นไงมองเห็นไหม มันใส่เฟรมครบครับจิโกไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเรา
Coming in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the dark.
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าของเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นรอไหมไม่รู้นะครับเป็นจาน GP หมุดเทานะครับแล้วก็จะเป็นขอบ 1.4 ยาง IRC Maxing นะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยล้อหน้ารอๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่กันครับวัยรุ่น
Coming in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are.
โอเคครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสภาพหน้าผมตอนนี้ก็จะบวมๆเละๆไปหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าผมแพ้อะไรวะตาบวมช้ำตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็คือมันขาดอะไรนะขาดแบบไปเยอะมากแล้วเราก็ซื้อของผิดมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราขาดอะไรบ้างคือจริงๆเนี่ยผมไม่ได้อยากให้ขาดเลยนะผมพยายามสั่งให้ครบเลยครับเพื่อนๆงบ 3-4 หมื่นเนี่ยคือมันก็เยอะแล้วแต่มันยังไม่จบจริงๆนะ นี่ครับเพื่อนๆมันขาดอะไรนะบูทล้อหน้าใช่ไหม
ใช่
บูทล้อหน้านะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นของจุกจิกของจุกจิกเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะครับเพื่อนๆเป็นบูทยูบ็อกเพราะว่ามันของเก่าแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่มีมันเสียหมดแล้วแล้วก็จะเป็นน็อตโชคหลังนะครับเพื่อนๆ พอน็อตโชคหลังแล้วจะเป็นแกนล้อหลังมีแล้วใช่ไหมเอ้ย
เออแกนล้อหลัง
ฝาปิดดำด้วยฝาปิดดำของ110ใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้อง
110ครับแล้วก็อันนี้ครับเพื่อนๆเราจะทำตลอแต่ผมสั่งเป็นแบบของเดิมมามั้งหรือว่า อะไรนี่แหละ
ของแต่งเนี่ย
มันสั้นเกินไปครับเพื่อนๆมันก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วครับจิโกโอ้โห
แต่แน่ๆเนี่ยนี่ต้องเปลี่ยนแน่นอน
อะไร
น็อตปั๊ม
น็อตปั๊มอะไร
เนี่ยน็อตขายึดนะ
ใส่ไม่ได้นะ
โหยาวไปกิโลเลยนะ
ฮู้ตายละโอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ
Coming in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. You're the only key know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear.
Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy a hacer.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าคลิปนี้กี่นาทีแล้วเพื่อนๆเลยผมไม่ได้มาทำคลิปเป็นนาทีแล้วตอนนี้ครับเพื่อนๆก็ประกอบได้แค่นี้ดูต่อไปอีก คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเอาของเดิมของเก่าเนี่ยมาใส่ในบางชิ้นถ้าเกิดว่าเป็นคันแดงคันนู้นนะแต่เนื่องจากคันนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอยากได้ใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆแต่ของเก่านะครับขึ้นสนิมทุกชิ้น รอบหน้าจะหาแล้วก็คงจะหาดีๆกว่านี้นะ รอบต่อไปคงจะเป็นดีมซุปเปอร์คัพครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เนี่ยดูตอนนี้ขึ้นชุดล้อแต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพวกน็อตนี้ด้วยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นน็อตไทเทนะเป็นน็อตเลดคือเรียกว่าน็อตเลดไดไทเทนะครับนี่ดูแค่อันนี้จะเป็นน็อตเลดไดไทเทนะครับเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นปั๊ม ได้ไหมชุดนี้ดูชุดปั๊มมาได้ไหม
ได้ ได้
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยสั่งสายใหม่เพราะว่าสายของโซนิกเนี่ยมันสั้นไปประมาณเนี้ยมันเหลือประมาณนี้ครับเพื่อนสายโซนิกนะมันสั้นกว่าแล้วก็นี่จะเป็นจานประมาณเอ้ยโอ้โหสกปรกไหมอ๋อสกปรกจานเนาะ
ใช่ผ้าเบรก
ก็ประมาณนี้แล้วกันว่ามีคนถามว่ายางเนี่ยใส่ยางเบอร์อะไรยางเนี่ยเป็นเบอร์
200แก้มสูง
200แก้มสูงหรือ IRC Maxing แต่ถ้าเป็น IRC Wing เนี่ยยางจะแก้มเตี้ยนะครับแต่ถ้า Maxing เนี่ยจะเป็นยางนี้หรือเขาเรียกว่าลายข้าวโพดนั่นเองขอบนะครับก็จะเป็น 1.4 ผมไม่รู้ว่าดูในรูปเนี่ยมันจะสวยไหมก็เราก็สั่งกระบอกโช้คใหม่ด้วยนี่นะครับผมแล้วก็ตัดแกน แล้วก็จะเป็นสวิตช์กุญแจใหม่ตอนนี้นะแต่ว่าชุดเมกเนี่ยผมใส่เป็นของโซนิกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชุดถังเนี่ยเราใส่ทำสี
ใช่
ชุดถังเนี่ยเราทำสีนะครับเพื่อนๆเราก็เท่าที่ได้แต่ผมว่ายังไงถังสีเนี่ยมันก็จะเละเลยไม่ใช่ถังน้ำมันก็จะเละส่วนปัญหาในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือแกนสวิงอาร์มครับอันนี้คือแกนสวิงอาร์ม ผม
ของแต่ง
สั่งมาผิดมันเป็นของแต่งมันไม่สามารถใส่เกี่ยวอะไรวะ
พักเท้าได้
มันไม่ใส่พักเท้าได้นะเราจะต้องใส่ของเดิมแต่จริงๆอันนี้เนี่ยมันเอาไปใส่เป็นล้อหลังได้นะครับเพื่อนๆคือมันใส่ติดนี่สนิทเลยก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล้อหลังนะครับเพราะว่านี่ล้อหลังครับเพื่อนๆที่เราสั่งมาใส่ไม่ได้ครับ
ไม่โผล่เลย
คือผมสั่งเป็นของธรรมดามาจริงๆเราต้องสั่งเป็นของอาร์มยืด
อามกล่อง
อาร์มกล่องหรืออาร์มยืดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะหลักๆก็ประมาณนี้ดูล้อครับเพื่อนๆว่าลื่นไหมเพราะว่าเราเปลี่ยนลูกปืนมาใหม่ด้วยครับเพื่อนๆดูลื่นไหม
ใช่ เลยเนี่ย
แย่เด้อบอกแล้วของจริงประมาณนี้กันก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเร่งให้เสร็จเลยครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจัดให้เต็มระบบ เดี๋ยวเราจัดให้เต็มระบบเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าของใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับฝากเพื่อนสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ
Coming nigga in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. You're the only key, know how to turn it on.
The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.